มีคนไปสัมภาษณ์ผู้ว่าแบงก์ชาติ นะว่า ท่าน <laughs> ตอนเนี้ย ประเทศไทยเนี่ย มันวิกฤตหรือเปล่า นะครับมันวิกฤตหรือไม่วิกฤต นะท่านตอบหน่อยได้ไหม นะครับ ผู้ว่าแบงก์ชาติเขาก็บอกว่าอย่างนี้มันตอบยากนะ มันจะตอบได้ก็ต่อเมื่อเขาบอกว่าแบงก์ชาติเนี่ยบอกว่ามันเป็นความรู้สึกของประชาชน นะ ว่าเศรษฐกิจไม่ดี บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจดี เริ่มดีแหละ <coughs> บางคนก็บอกว่าเศรษฐกิจยังไม่ดีแย่เหมือนเดิมนะผู้ว่าแบงก์ชาติบอกว่าเหมือนตาบอดคลำช้าง <laughs> ไปคลำตรงงาก็อ๋อช้าง มันเป็นอย่างนี้เว้ยไปคลำตรงตูดช้างเอ้ยช้างมันกลิ่นเหม็นๆเว้ย <laughs> อย่างเงี้ยนะ ไปคลำตรงใกล้ๆงาใกล้ๆปากมันเอ้ยมันเปียกๆเว้ย มันคือพูดง่ายคือไปคลำตรงไหนก็รู้สึกตรงนั้นเหมือนกันเขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้คุณอยู่ตรงไหนของสังคมคุณอยู่ตรงไหนของธุรกิจธุรกิจนั้นยังดีอยู่มันก็ดีธุรกิจนั้นมันไม่ดีมันก็ไม่ดีแปลว่ามันไม่ได้ดีพร้อมกันไปทั้งหมด นะครับมันเป็นความรู้สึกของประชาชนนะการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้นทั้งหมด นะครับ นะ อันนี้คือ ผมไม่เกี่ยวนะผู้ว่าแบงค์ชาติเขาพูดนะเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่า ตกลงมันดีหรือไม่ดียังไงนะจะได้รู้กันนะเพื่อนๆที่ฟังกันอยู่เนี่ยนะว่าตอนนี้ธุรกิจของแต่ละคนเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยดีไม่ดี เขียนมาก็ดีนะช่วยเขียนมาคอมเมนต์นะว่าอ๋อตอนนี้ทำธุรกิจ ขายวัสดุก่อสร้างไม่ดีเลย ตอนนี้ทำธุรกิจขายเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ดีเลยนะตอนนี้ทำธุรกิจขายเหล้าเบียร์พอได้อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเขียนมาด้วยก็จะดีนะ <laughs> ร่วมกันจัดรายการนะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูบทสัมภาษณ์กันดีกว่านะครับบทสัมภาษณ์ ของ <coughs> ผู้ว่าแบงค์ชาตินะฮะที่มีคนไปสัมภาษณ์กันนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาต อ่านให้ฟังแล้วกันนะ <coughs> ว่ามันเป็นยังไงนะครับแบงค์ชาตินะผู้ว่าเขาบอกว่า มีคำถามบอกว่าเอ้ยตอนนี้แนวโน้มเศรษฐกิจประเทศไทยเป็นอย่างไรครับท่าน ตอนนี้เรียกว่าวิกฤตหรือเปล่านะครับ ท่านก็คือคุณอะไรอ่ะผู้ว่าแบงค์ชาติดร.เศรษฐพุทธนะสุทธิวาทนะ นฤพุทธโอ้ยนามสกุลอ่านยากชิบเป่งเลยนามสกุลอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกอ่ะสุทธิวาทนะนฤพุทธอะไรอย่างเงี้ยนะไปหาอ่านดูเองแล้วกัน นะ ผู้ว่าเศรษฐพุทธเขาก็บอกว่า เฮ้ยผมขอตอบแบบนี้นะ ภาพรวมเศรษฐกิจที่เราเห็นค่อนข้างชัดว่า 1 เป็นการฟื้นตัวแล้ว 2 แต่มันฟื้นตัวแบบช้าๆแต่มันก็ฟื้นตัวแบบต่อเนื่องนะ ว่าตัวเลขหลายตัวกลับมาในระดับสูงกว่าก่อนโควิด แต่ก็ไม่ใช่ตัวเลขมันจะดีทุกตัวนะแต่ส่วนใหญ่มันจะดีขึ้นนะครับ โดยตอนนี้ ระดับของ GDP เทียบกับช่วงก่อนโควิด สูงกว่าที่เคยเป็นอยู่สะท้อนของคำว่าฟื้น แต่ก็นั่นมันแค่ฟื้นในเชิงตัวเลข ผู้ว่าแบงก์ชาติยืนยันว่าเรื่องของการฟื้นตัวไม่ได้ดูแค่ตัวเลข GDP แบงก์ชาติดูในหลายมิติ ทั้งในฝั่งอุปสงค์ ตัวสำคัญของ GDP ไทยที่มีน้ำหนักเยอะก็คือเรื่องการบริโภคและการส่งออก ทั้งสองตัวนี้กลับมาอยู่ในระดับที่สูงกว่าช่วงโควิดนะครับขณะที่ฝ่ายอุปทานนะครับ ภาคบริการก็กลับมาฟื้นตัวกว่าก่อนโควิดแต่อาจมีภาคการผลิตและการท่องเที่ยว ที่ยังไม่ได้กลับมาในระดับก่อนโควิด นะครับ ดร.เศรษฐพุฒิบอกว่าปัจจัยจาก2ตัวนี้ทำให้คนมองเศรษฐกิจเหมือนคนตาบอดคลำช้างนะคือคนที่จับตรงนี้ก็ว่าดีคนจับตรงนู้นก็บอกไม่ดีนะทำให้สะท้อนเศรษฐกิจออกมาคนละมุมมองและมุมมองที่แตกต่างกัน ดร.เศรษฐพุฒิบอกว่าเราไม่ได้สนใจเฉพาะเรื่อง GDP หรือการผลิตอะไร เพราะท้ายที่สุดสิ่งที่เราแคร์คือเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ตัวเลขการว่างงานตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1% คนว่างงานไม่เยอะ แต่ตัวที่สำคัญกว่าคือคนที่เสมือนว่างงาน <laughs> คนว่างงานตัวเลขตอนนี้ประเทศไทยแค่ 1% นะครับ แต่ตัวเลขที่สำคัญคือตัวเลขเสมือนคนเสมือนว่างงาน คืออะไร คือคนที่มีงานทำแต่มีงานน้อยกว่าที่ต้องการทำ ชั่วโมงการทำงานน้อย ภาพนี้สะท้อนว่าการฟื้นตัวไม่ได้เท่ากัน โดยก่อนโควิดตัวเลขเสมือนว่างงานอยู่ที่2ล้านคน ตอนนี้ล่อไป6ล้านคน นะครับ และตอนนี้ไม่ใช่สิ ช่วงโควิดก่อนโควิดเนี่ยเสมือนว่างงานอ่ะ2ล้านคน พอโควิดมาหนักๆแรงๆเนี่ย6ล้านคน แต่ตอนนี้เสมือนว่างงานมี3ล้านคน ซึ่งตัวเลขมันก็ดีขึ้น แต่มันก็ยังไม่กลับไปสู่จุดเดิมนะครับ ดร.เศรษฐพุฒิบอกว่า จะเห็นว่านะคนเสมือนว่างงานยังสูงกว่าช่วงก่อนโควิดประมาณ1ล้านคน นะทีนี้เรามาดูในส่วนของมิติของรายได้ นะดร.เศรษฐพุฒิบอกว่ายืนยันนะครับว่ารายได้คนส่วนใหญ่อยู่ในระดับสูงกว่าช่วงโควิดนะครับ แค่มีหมวดเดียวที่ต่ำกว่าคือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะ และก็ตอกย้ำว่าภาพรวมเศรษฐกิจเป็นการฟื้นตัวแต่มันฟื้นแบบช้าๆเพราะว่าหลายคน ที่โดนโควิดหนักกว่าคนอื่นๆนะครับโดยเฉพาะเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยโดนโควิดหนักกว่าคนอื่นเพราะว่า ไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พึ่งพาเรื่องการท่องเที่ยวสูงเพราะว่ามันหยุดชะงักไปเลยนะครับ ขณะที่ปัจจัยเสี่ยงรออยู่ปีหน้าดร.เศรษฐพุฒิบอกว่าก็มีทั้งเรื่องปัญหาภูมิรัฐศาสตร์พวกนี้มันลบๆกันเนี่ยนะ ปัญหาเศรษฐกิจจีน ด้วยปัจจัยเสี่ยงต่างๆทำให้แบงก์ชาติต้องใส่ใจเรื่องเสถียรภาพต้องเก็บกระสุนไว้ยามที่จำเป็น อย่างไรก็ตามผู้ว่าแบงก์ชาติระบุว่าแม้คนส่วนใหญ่มีรายได้เพิ่มแต่คนส่วนมากก็ยังไม่รู้สึกว่าเศรษฐกิจดี ซึ่งมาจาก2สาเหตุอย่างแรกคือบางหมวดบาง sector ยังไม่ฟื้นชัดเจน นะที่ชัดเจนที่สุดที่ยังไม่ฟื้นคือท่องเที่ยว รวมทั้งภาคการผลิต โดยเฉพาะภาคการผลิตที่ต้องอิงการส่งออกยังเจออุปสงค์ ปัญหาจากอุปสงค์จากต่างประเทศ นะครับ แต่ปัจจัยสำคัญก็คือว่าปัญหาที่คนไทยเจอเป็นปัญหาที่สะสมจากช่วงโควิด ที่ทำให้ความมั่งคั่งของคนหายไป เงินออมหายไป ขณะที่ภาระหนี้เพิ่มขึ้นค่าครองชีพก็สูงขึ้น นะ ผู้ว่าแบงก์ชาติบอกว่าอย่างนี้กรรมเก่าที่เราสะสมมาเยอะและหนัก ความมั่งคั่งที่สะสมไว้ก็หายไป แถมมีหนี้เข้ามาทำให้ความรู้สึกของคนไทยจำนวนมากยังมองว่าเศรษฐกิจไม่ดี เขาบอกว่าอย่างที่ท่านผู้ว่าว่าน่ะนะครับตาบอดคลำช้างขึ้นอยู่กับว่าคุณไปคลำตรงไหน <laughs> ไปคลำไอ้นี่มันตัวผู้ว่าเอ้ยมันตัวผู้นี่หว่าไอ้นี่มันตัวเมีย นะคือ <coughs> เขาบอกว่าต้องดูภาพรวม อย่าไปมองเป็นจุดๆต้องดูภาพรวม นะ ถามว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤตผู้ว่า ตอบว่า ผู้ว่าไม่ตอบ แต่ที่แน่ๆเขาไม่ตอบคำถามว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤตแต่เขาพูดคำว่าฟื้น เศรษฐกิจฟื้นตัวแล้ว แต่มันฟื้นช้า <laughs> นะแล้วปัญหาอีกอันก็คือการลงทุนมันหายไป นะครับ นี่คือโจทย์ความท้าทายของรัฐบาลคุณเศรษฐา <laughs> ที่ต้องแก้ไขเศรษฐกิจ นะ โอเคบทความวันนี้นะครับบทความนี้ผมเอามาจากประชาชาติธุรกิจ นะโดยสรุปคำถามว่า ท่านผู้ว่าครับ ตอนนี้นะประเทศไทยวิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตหรือไม่วิกฤตครับ ผู้ว่าไม่ตอบ ผู้ว่าบอกว่า เศรษฐกิจฟื้นละ แต่มันฟื้นช้าๆ